ครับ นี่ นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับยังฐานกิจกรรมต่างๆนะครับเรียนรู้เรื่องของสัตว์ป่านะครับในเมื่อเรามาสวนสัตว์ใครเคยมาสวนสัตว์ได้บ้างเอ่ยยกมือหน่อย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ประมาณสิบกว่าคนนะครับโอเคเอามือลงได้นะครับคนที่เคยมาสวนสัตว์แล้วกับหนึ่งโครงการนะครับในเจ็ดสวนสัตว์คนที่เคยมาแล้วนะครับพอบอกเพื่อนได้ไหมมีสวนสัตว์อะไรบ้างเอ่ย ในภาคใต้มีแห่งแรกแค่แห่งเดียวในภาคใต้ที่เหลืออยู่ภาคอื่นทั้งหมดสวนสัตว์อะไรครับ
ครับ ครับถ้าเป็นเพศผู้เขาจะมีเขานะครับถ้าเป็นเพศเมียเขาจะไม่มีเขานะครับเขาสามารถใส่เขาได้นะครับเตียนเดือนนะครับออกลูกครั้งละหนึ่งตัว นะครับพวกกินพวกอาหารใบไม้นะครับพวกกล้วย พวกพืชต่างๆนะครับ นี่จะมีลูกด้วยนะครับนี่ก็เป็นตระกูลอุลาอุลาบังนะครับกวางป่านะครับเขามีลักษณะแตกต่างออก มีลักษณะ
อ๋อ จ้า
แล้วเขาจะเป็นของนิดนิดเดียวนะครับ นะครับนี่จะเป็น เอเอเด็กเอเผือกนะครับ มาอยู่ด้านในนะครับ ที่ลงมาจาก ตัวที่ผู้นะครับ ในบ้านเราไม่มีนะครับ ครับ เคลื่อนไหวช้ามากนะครับ มาจับได้ช้าที่สุดนะครับ เวลาหากิน
ตัวเองครับให้ศัตรูกลัวนะครับและนี่คือคู่พี่น้องอย่างที่ผมบอกครับทุกท่านครับถ้าเกิดทุกท่านชอบพฤติกรรมนี้ปรบมือดังๆให้เขาหน่อยครับ เห็นไหมครับที่กลับไปครับคือปลา วิทย์ครับไปดูเรือน้ำมันหรือเปล่าเด็กๆจ๋ายังไม่หมดครับมองต่อขึ้นมาหน้าห้องบรรยายครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับนอกจากผมยืนพูดคนเดียวใช่ไหมได้การจับแบบนี้ใช่ไหมครับ นกตัวนี้นะครับเขากินอะไรเป็นอาหารทราบไหมครับ เขาจะกินเมล็ดถั่วเมล็ดทานตะวันเมล็ดธัญพืชต่างๆตรงดังๆครับส่งท้ายเขาหน่อยครับ บิชอบว่า เย้ วุบ ลงมาแล้ว เมื่อกี้ เจอกระบวนโกมาคอไปนะครับอย่างที่บอกครับตอนนี้เราต้องดูสัตว์ป่าแบบอาหารนั้นเรามาดูกันอีกหนึ่งชนิดสองสีสองสไตล์ด้วยอ่ะมองต่อลงไปด้านล่างของเวทีครับ สองสีสองสไตล์หน้าตาจะอยู่ประมาณไหนมาพร้อมกับพี่วิษณุทางธรรมนีครับเห็นไหมครับ นี่คือนกสองสีสองสไตล์ครับปกติรายการนี้เราจะให้เด็กๆได้วางบนบ่าไหล่ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ น้ำเขียวน้ำแดงคือนกชนิดเดียวกันแต่แบ่งแยกแค่เพศเท่านั้นเอง ผมถามท่านอาจารย์นักท่องเที่ยวรวมถึงน้องๆทุกท่านที่นั่งอยู่เนี่ยรวมถึงทุกท่านด้วยดูยังไงครับว่าเป็นตัวผู้ก็คือลำตัวเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับปากด้านบนจะเขียวด้วยสีส้มด้านล่างปากจะเป็นสีดำด้านในปีกจะเป็นสีแดงครับ
Story เราเข้ามาพบกับ โดมใหญ่ๆนะคะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
อ่า
โลกกับดาวเคราะห์อื่น
อ่ามีอีกไหมคะ อ่า ส่วนของ เอา bye bye เลยพี่เร็ว เอาพี่มัธยมด้วยนะคะ
ยังก็สวย เร็วไหนอะอายา นี่อา
สวยไหมมุมนี้ ถ่ายมั่งค่ะ